Hardcore Gamer.
ตอนนี้รายการเราของเรานะครับได้เปลี่ยนชื่อแล้วนะครับจากรายการ FGR นะครับ Faker Game Review ใช่ไหมครับตอนนี้เราเปลี่ยนเป็น HCG นะครับชื่อเต็มๆว่า Hardcore Gamer นะครับช่อง Channel ของคน Hardcore นะครับ Gamer นะฮะช่องนี้สุดยอดเลยนะครับเป็นช่องรีวิวเกมนะครับและเรียกว่าการ cast เกมนั่นเองนะครับ cast เกมสไตล์ท่านลีโอนี้แหละครับ cast เกมไม่เหมือนใครนะครับมีเฮียมีสัตว์นะครับก็ขอย้ำเลยว่า channel นี้นะครับเป็น channel 18 บวกเลยก็ได้นะครับ จะอายุเท่าไหร่ก็ตามนะครับเขียนถึงมึงเขียน 18 บวกนะครับแต่ก็มีคนดูนะฮะก็มีเด็กนั่งดูเต็มเลยนะฮะ อันนี้ก็ช่วยไม่ได้นะครับจะดูอะไรมันก็สิทธิ์ของเขานะครับเรามีสิทธิ์ที่จะเลือกนะครับใครจะมาบังคับกูอะไรไม่ได้ นะฮะมา Postal 2 นะครับหลังจากโปรเจกต์นี้ที่รอกันนานนะครับเนื่องจาก Postal 2 A Weekend in Paradise นะครับหรือ Share the Pain นั้นจบไปแล้วนะครับมาต่อที่ภาคเสริมนะครับ Postal 2 Apocalypse Weekend นะครับผมซึ่งภาคนี้นะครับจะไม่เล่นเป็นวันนะครับแต่เล่นตะลุยด่านนะครับโอ้มันมากนะครับ ไม่ได้เล่นมานี่ถ้าคุณไม่เล่นนะครับจะไม่สมที่เกิดมาเลยนะฮะต้องไปโหลดมาเล่นกันเลยทีเดียวนะครับมานะครับกด New Game เลยครับจากนั้นเลือก Difficulty ระดับกลางนะครับ Start Game นะครับนะฮะไปต่อที่ Saturday เลยนะฮะโหลดเร็วด้วยนะครับ มากันแล้วนะครับรอโหลดครับผม แต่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  แต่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  ตึงตึงตึงโต๊ะ มาแล้วนะครับ auto saving ตอนนี้เราอยู่ที่โรงพยาบาลบ้านะครับศรีธัญญานั่นเองนะครับ เดินไปรอบๆนะครับไปกระจกนะครับไม่ทำลายข้าวของเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับตาม step นะครับของชาว hardcore นะครับอันนี้อะไรเนี่ยอ๋อนี่กรรไกรนะครับไปตัดกระดาษนะครับส่วนนี้ก็เป็น ที่สเก็ตที่ลื่นไหลไว้เล่นนะครับวิธีการเล่นก็เล่นอย่างนี้นะครับกดถีบนะครับ ปุ้มโดนเต็มๆ อ้าว นะฮะ ตายทันทีเลยนะครับเนื่องจากอันนี้มีอานุภาพรุนแรงถึงขีดสุดเลยนะครับฉะนั้นอย่าไปเล่นนะอย่าดูและอย่าไปทำตามที่บ้านนะครับเดี๋ยวอาจจะมีคนตายได้นะครับอันนี้บ้องนะครับบ้องนะฮะ อ้าวนี่ก็เป็นไอเด็กเชียนะฮะเอ้ามาอยู่นี่ได้ไงวะ เด็กเชีย ตายไม่เซ็นได้กูเหรอไม่เซ็นได้กูเหรอ ไม่เซ็นเหรอไม่เซ็นเหรอไม่ เบ็ดพอง ไม่เซ็นเหรอเซ็นให้คนข้างหลังก่อนใช่ไหมใช่ไหมไม่มีเลือดไม่มีเลือดแต่ ตายเพราะตายอนาถมึงเจอกันไกลกู ฆ่าตายนะ ตายไซเด็กเฮีย เอาอีนี่ อีนี่มึงรอดเหรอมึงรอดเหรอไม่รอดไม่รอด ต่อนะเข้ามาห้องนี้นะครับเก็บขนมนะครับไว้กินนะฮะ just what you hear is yeah nice oh over there lift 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 นะ ไปครับ
Help me! Help me!
เฮลเฮลเหรอเฮลเหรอ ทีบทะลุอะไรทีบทะลุประตูนะ <coughs> ฮะดูพี่แกถือกันไก่ <laughs> ไอ้ถือโคตรเท่อะ
Hi there.
โอ้น้องดี
Listen carefully.
เท่าไหร่ดีครับวันนี้เอากี่
I'm the room marked sample drop. Inside you will find containers and visual aids.
ทีดีครับ เอากี่ทีดีครับป๋า
If you don't know what to do after that, I can't help you.
แล้วถ้าป๋ามีตังค์นะ คะ ถ้าป๋ามี ตังค์นะฮะ
You can pick up your payment at the reception desk on your way out. Thank you, and please try not to soil the visual aids.
อะไรวะ อ๋อ
Hot dog. Paid for something I'd do for free.
for free อ๋อ บริจาคน้ำเชื้อนะพูดจริงผมไม่ได้ทะลึ่งนะครับพูดจริงนะมัน ไอ้นั่นป้ายไหนวะ บริจาคน้ำเชื้อฟรีฮะแล้วเราก็สนใจนะครับ เราสนใจนะเข้าไปบริจาคน้ำเชื้อนะฮะเดี๋ยว เกมก็ออกแนวเหี้ยๆอย่างนี้นะครับเถื่อนๆเหี้ยๆทะลึ่งทะลึ่งลามกอย่างนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นห้องทดลองแมวนะครับ Do not touch that case นะฮะเอ้ย do not touch test cat นะฮะห้ามจับแมวนะฮะ ไม่รู้ทำไมว่าห้ามจับนะครับ เดินตามลงมาครับ research and testing นะครับเดินมาช่องนี้นะครับ in case of fire นะฮะ hospital new keep out นี่สำหรับเข้าได้เฉพาะพนักงานนะฮะ keep out เข้าไม่ได้นะครับผม sample room supply นะครับ hospital เข้ามาเก็บนะฮะ กรรไกรนะครับกรรไกรเขาเทพและกดซ้ายนะฮะจะเป็นการปาแบบธรรมดานะฮะถ้าคลิกขวานะฮะจะเป็นการปาอย่างนี้นะ อู้ That's fucking awesome Supply room เข้ามานะครับห้องบริจาคน้ำเชื้อนะครับ อะไรนะ ฮะ
Honey, I'm home.
โอ้นะฮะภาพโป๊เต็มเลยนะฮะโอ้โห
Damn, this is gonna take a while.
โอ้ไม่ไหวแล้วอู้ ว้าว โหดว่ะ ไม่ปิดประตูด้วยนะโอ้โห อันนี้ห้องทดลองแมวนะครับ เขากำลังทดลองเกี่ยวกับแมวนะครับว่าอะไรวะ เขาบอกห้ามจับแมวนะครับ ห้ามจับแมวนะฮะ แล้วเฮียที่เอามือไปจับแมว เฮียกูมาแล้วเมียวแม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 วเฮียเนี่ยเฮียอะไรปันนี้เนี่ยโอ้ตาย ไม่ ตายสัตว์โอ้กูไม่รู้เรื่องอะไรเลย
Hope that hidden camera caught all that. I'm pretty sure that was some kind of record.
ใครติดกล้องไว้วะ
Guess I'm gonna have to head down to the lobby and pick up my hard-earned cash.
ใครติดกล้อง วงจรปิดไว้วะอีอ่ะ โอ้ขนาดห้องเว้าวันนี้มันยังติด ติดเหรอ
That's the ticket.
อะไรเนี่ยโอ้ เอาเยี่ยวใส่ไปเลยมึงไม่ต้องเอาแล้วHey, what's up girls? Yeah, take that. Yeah, take that to your face. Shoot me in the face. Yeah. ไปนะครับ เปิดได้ห้องสตาฟนะครับแมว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  เฮ้ย เฮ้ยมี ได้แมวพายุมาแล้วนะครับ แมวพายุนะฮะ ส่วนนี้จะเป็น catnip นะฮะเขาเรียกว่าอะไร catnip ไว้ สูดแล้วเข้าไปแล้วเราจะเป็น slow motion ได้เลยนะฮะ
Ah,
เฮ้ย
brain hurting. Ow, stupid head wound.
What the hell happening here? เตรียมอาวุธไว้นะเผื่อจะมีเหี้ยอะไรกันมาเฮ้ย ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย พองคว้างระเบิดไปแล้วปิ้วเอากลับไปขึ้นไปไปไปอู้ ซูเปอร์แมนเอ้าไอสัตว์นี่ เฮ้ย มันตัวอะไรวะ เชี่ยแม่งเฮ้ยสัตว์เลยยำแล้วมึงเฮ้ย what's up big guys เฮ้ยไอ้เหี้ยคอหันในรอบ30ร้อยเฮ้ยแม่งตายสัตว์ แม่งแดกไปเหี้ย นี่
Yeah, baby, I am the lizard.
เอ้ยนี่นะฮะหน้าตาจริงๆเป็นอย่างนี้นะเป็นตัวเหี้ยอะไรก็ไม่รู้นะครับ Suck that ooh no ไป นะระเบิดมา เดี๋ยวสุดบ้องก่อนนะไอ้
I definitely... I feel better already.
แดกขนมนะที่เก็บมานะครับบ้องเรายังไม่ต้องใช้นะครับ อุ้ย พยาบาลแม่งน่ากลัวชิบหายเลยนะ
I definitely need more of that.
ดูแม่งน่ากลัวชิบหายเลยมันเป็นอะไรวะเนี่ยเราเป็นอะไรเนี่ย รู้สึกว่าสมองเราจะกระทบกระเทือนนะครับ สมองกระทบกระเทือนความทรงจำลดเลือน Suck my foot bitch take that fuck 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 and again again and again again and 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 again โอ้ก็จะตายไอ้เหี้ยนี่ใส่ชุดหรูหน่อยนะครับมันเลยถึกนะฮะมันใส่ชุดสูทนะครับ เชี่ยเนี่ยไปเอ้ย what's up guys สัตว์นี่ แมวกูก็ฆ่านะครับเหมือนอีกาในฟรีแมนเฟียนะฮะเฮ้ย what's up guys yeah เก็บนี่มา
That's the stuff.
เก็บมานะครับ เก็บนี่ด้วยนะครับเก็บไม่ได้เลือดเต็มแล้ว
You ain't ready for this.
เฮ้ย นะฮะทุกอย่างเป็นอาวุธได้นะครับ อะไรตรงนี้ลื่นนะ แมวแมวแมวกูเกลียดแมวไอ้สัตว์แมวเหรอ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 เกลียดแมวไอ้สัตว์ มึงอย่ามาคอร์รัปชันไอ้สัตว์ ไปไป เฮ้ย what's up guys นี่ระเบิดไปแล้ว ปาก็ไม่โดนไอ้ควายโง่บันไลเอ้าเฮ้ยเมื่อกี้แม่งปากันไกลโดนระเบิดอะโคตรเทพอะ สัตว์ แดก อ่ะ อุ้ยโหมีการวิ่งมาระยะใกล้โอ้มีการปากันไกลสู้กับกูด้วยมึงกูเจ้าเป็นกันไกลนะมึง ไม่อุ้ยปลาใหม่แล้วไอ้สัตว์มีกี่ลูกวะเนี่ยไอ้เคียนี่ปลาใหม่อะ โอ้ เฮ้ยสัตว์มีกี่ลูกมึงปาให้หมดมา มึงเยอะเหรอเยอะเหรอมึงสู้กูได้ไหมกันไกลกู เอ้าไอ้ควายโอ้ คนเฮียแม่งคนโง่ไอ้สัตว์ คนเฮียปาระเบิดใส่ตัวเองโอ้โหโง่บัดซบโง่ดักดานนี่เฮียตายไปควายมึงไม่แดกกูหรอกบอกแล้วกู hardcore gamer ไอ้สัตว์
I feel better already.
ต้องเล่นแบบ hardcore นะครับแต่เราเล่นแบบธรรมดามันจะไม่ได้นะเล่นธรรมดาไม่ได้ต้องเล่นได้อารมณ์นะครับ เปิดประตูไปกันไกลยังเหลืออีก141อันนะครับไม่ต้องเป็นห่วงครับมึงใช้ได้ไม่ถึงชาติหน้าเลยฮะเอาเต็มแล้ววะเนี่ย เห็นไหมสมองหายกระทบกระเทือนแล้ว นะฮะ เฮ้ย what's up โอ้โห อ๋อโอ้โหหัววัวนะฮะ อันนี้เป็นหัววัวนะฮะ stand still and place the canary fire yeah เขาบอกให้อยู่เฉยแล้วก็โยนหัววัวใส่นะฮะ ลองดูดิ ใช้ทำอะไร เฮ้ยอะไรวะนะ
Coming through.
ดูนี่
Unsanitary.
ยีมันน่าขยะแขยงไง แยงเอาทีแม่งไอ้สัตว์
I am the Mentor
อันนี้เครื่อง
9000.
อ๋อเยี่ยวนะเยี่ยว
Please step forward and urinate.
ใส่
Oh, yeah.
Try not to splash me.
เย้ทำไมไม่เอาย้ายกูอ๋อเยี่ยวไม่เป็นไรนะ Whoa, what that? What the fuck is happening here? เฮ้ยเฮ้ยแล้ววะ ว้าว้าบอว้าบอ ไปไปไป
Ow.
เฮ้ย
Ooh,
มาเอาอีก แล้ว
that can't be good.
สัตว์แม่งมาอีกแล้ว มาอีกแล้วโคตรเกลียดเลยแบบเนี้ย ภาคนี้รู้สึกจะหลอนนะครับแต่ก็สู้ Eternal Damnation ไม่ได้หรอกครับใครดู เฮ้ยสัตว์ Suck my bullet bitch เย้ ไปมึง ไปนะครับไปนะครับไป
I definitely need.
แดกโดนัทนะ ครับ
I feel. That's the stuff.
ไอ้ เหี้ยวะอ๋อลงไปตายซะนะครับ เข้าก็ไม่ได้นะครับ เฮ้ย suck some bullet ไม่ตายว่ะเฮียแม่งถึงก็เอาขึ้นไปแบงเย้ไอ้กูบินได้เอ้ยอยากเห็นคนไทยบินได้นะแต่ไม่ใช่กูนะครับ อยากเห็นคนไทยบินได้แต่ อีสัตว์นี่ไม่ลงว่าน่ากลัวว่ะดูหน้านี่แม่งโคตรโหดเลย แต่ เดี๋ยวมีอาวุธอะไรบ้างวะเนี่ยกระสุนก็หมดนะครับ เฮ้ยอะไร
Oh, no, you are not shooting at me.
เฮ้ย มาฟีฟ่าฟีฟ่า ฟีฟ่าถ่ายเหี้ยอะไรมึงเนี่ยไอ้ควายมาดีๆดิ เอาเชี่ย นี่ไอสัตว์ไปถึงแม่งเลย นี่เขาเรียกเทพครับ เดี๋ยวเอาใหม่ นี่เชี่ยเอ้ยไม่ต้องแล้ว fuck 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 เอ้ยโดนสปาร์ตันนะครับ โดนสปาร์ตันนะ กูไม่กินปลาร้าเอ้ยเดี๋ยวแมว เอา เอ้ยเดี๋ยวต้องใช้แมวให้เป็นประโยชน์นะครับแมวพายุนะครับอย่างที่คนเขาเก่าไว้เอ้ย
There it is.
หายแล้วแม่งเลย What the fuck เฮ้ย นี่ไม่ได้แดกกูหรอกกูบอกแล้วเครื่อง slow motion เอ้ยเชี่ยแม่งเอ้ยไม่ได้แดกกูหรอกกูบอกแล้วโอ้โหกูขั้นไหนแล้วเพราะกูเป็น hardcore gamer ไม่รู้เลย อุ้ย
Here we go again.
เชี่ยมาแล้วห้องนี้น่ากลัวด้วยสัตว์แม่งเอ้ยสุดนะสุดนี้เพื่อ slow motion นะครับ
Whoa, In-A-Gadda-Da-Vida, baby.
จะได้ไม่ต้องกลัวนะครับ กู slow แล้ว slow แล้ว slowly เฮ้ยค้างเลยวะสัตว์เฮ้ยแต่เมื่อกี้มันพับหน้าจอพับ
Or someone's grandmother,
โอ้ยเชี่ยอ้าวไม่เป็นไรเมื่อ กี้
but there's no sense in taking chances.
จอมันพับนะไม่รู้เป็นที่อะไร โอเคปาใส่หัวมันนะครับ slow นะกูอยู่นี่กูอยู่นี่เฮ้ยปามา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  นั่นแหละนั่นแหละ บุ้มบุ้ม ไอ้เชี่ยนี่มี shotgun ด้วยสัตว์ควักมายิงกูแล้วหันไปยิงไอ้สัตว์มึงปากูหาพ่อมึงเหรอ พ่อมึงอะเอา shotgun มา shotgun shotgun
I know what you're thinking, but the funny thing is, I don't even like video games.
เย้ no อย่าคว้างมา สัตว์ ไป โอ้โห แมวระยำแมวระยำไป ยัง slow อยู่นะครับยังไม่เป็นไรนะครับโอเคโอเคเฮ้ยอุ้ยเหี้ยเนี่ย
Ah, that's the stuff.
เฮ้ยเฮ้ยเชี่ย สัตว์เอง เล่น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 พองเลยสัตว์แม่งกูโดนเต็มเลยนี่โดนเต็มกูก็มีไม่เป็นไรกูเอาหัวมาแล้วสัตว์กินแม่งโคตรระยำเลย กินแม่งโคตรเคี้ยเลยนะ